สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง cryptopop นะครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาดูกันนะครับว่าในตอนนี้เนี่ยตัวผมได้มีการซื้อบิตคอยน์เข้าไปใหม่หรือยัง ผมต้องบอกก่อนนะล่าสุดนะครับที่ผมได้ทำไปนะครับคือผมได้มีการขายบิตคอยน์นะครับที่ราคาประมาณ 57,000 นะมันมีการตกลงมาจริงๆนะครับเพียงแต่ว่ามันดีดขึ้นมาค่อนข้างเร็ว แล้วตัวผมเข้าไม่ทัน ทีนี้ผมได้บอกไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่าผมจะมีการเข้าใหม่ถ้าเกิดราคาบิตคอยน์ มีการดีดขึ้นมายืนเหนือ 60,000 ทีนี้เนี่ยมันมีการดีดขึ้นมายืนเหนือแล้วเห็นไหมครับอาจจะมีการตกลงมาบ้างแต่การตกของมันเนี่ยก็ยังยืนเหนือ แล้วแท่งต่อมาก็ยังยืนเหนือ ทีนี้เนี่ยคำถามก็คือกลับเข้าไปซื้อดีไหม ตามแผนเก่าของผมที่ผมวางไว้นะคือถ้าเกิดว่าผมขาย 57,000 แล้วเนี่ยบิตคอยน์มีการตกลงไปถึง 44,000 เนี่ยผมจะซื้อถูกไหมทีนี้มันตกมาถึงประมาณ 48,000 ไม่ถึงนะครับแล้วมันดีดก่อน แผนที่ 2 คือถ้าเกิดมันดีดก่อน แล้วมันขึ้นมายืนเหนือ 60,000 ผมจะซื้อ ทีนี้มันขึ้นมาแล้ว ผมก็รอดูอีกสัก 2-3 วันนะครับ มันก็ยังยืนเหนือ ผมก็เลยคิดว่าวางแผนไว้ยังไง ผมก็จะทำอย่างนั้นนะ ผมก็มีการเข้านะครับ แต่เข้าไม่หมด ถามว่าทำไมถึงเข้าไม่หมด เพื่อนๆที่จะเข้าตามนะครับ ผมต้องบอกตรงนี้เลยนะว่า อันเนี้ยผมเสี่ยงที่จะเข้านะ ใน time frame เล็กเนี่ยโมเมนตัมมันดูดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็น stochastic RSI โอเค มันดูดีเห็นไหม มันขึ้นมายืนเหนือเส้นปะตรงกลางแล้วนะครับ มีโอกาสที่จะขึ้นไปชนข้างบน หรือว่าเส้นปะข้างบนแล้วเลยขึ้นไปได้ ก็จะส่งผลให้ราคาบิตคอยน์ขึ้นไปสูงกว่านี้ แต่ข้อเสี่ยงของมันเนี่ย เพื่อนๆต้องตัดสินใจเองนะครับ ผมจะไม่บอกนะว่าเอายังไงนะครับ เพราะผมก็เข้าไม่หมดเหมือนกัน ผมก็ไม่กล้า all in เหมือนกันนะ จุดเสี่ยงของมันก็คือใน time frame week ซึ่งเป็น time frame ระยะยาวนะครับ Stochastic RSI ของมันเนี่ยจะปิดแท่งวันพรุ่งนี้ ถามว่าเอ้ยปิดแท่งวันพรุ่งนี้แล้วยังไง ไอปิดแท่งวันพรุ่งนี้เนี่ยจุดเสี่ยงของมันก็คือ Stochastic RSI ของมันตัดลง ไอเนี่ยแหละคือปัญหาที่ผมโคตรกลัวเลยนะครับ คือมันตัดลงแบบเนี้ยแล้วเพื่อนๆมาดูนะ เวลามันขึ้นมาขึ้นมานะครับ แล้วมันตัดลง หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นครับนรกก็อันเนี้ยนะครับเป็นปัญหาที่ผมห่วงมาก โอเค ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้100%นะ เพราะบางรอบมันก็นรกหลอกเห็นไหมแต่ไอการที่มันขึ้นมาแล้วมันไม่ยืนเหนือเส้นปะตรงกลางเนี่ย มันแปลว่า bearish ยังได้เปรียบ พูดง่ายๆนะครับ คือใน time frame day เนี่ยดูดีนะครับ แต่ใน time frame week หรือว่า time frame ระยะยาวเนี่ย มันตัดลงไอเนี่ยมันมีโอกาสเป็นปั๊มหลอกไง แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ดู stochastic RSI ละกัน ถ้าเรามาดูที่แท่งเทียน ดูดีไหมดูดีแน่นอนนะครับ คือทิ้งไส้ข้างล่างไว้เยอะๆ แล้วขึ้นมาปิดแท่งเป็นสีเขียว ใครมาดูก็ต้องรู้ว่าดูดีนะครับ แต่ ผมก็ไม่กล้าการันตีเนาะเพราะมันมีไอ้ stochastic RSI ที่ตัดลงตรงเนี้ยมาทำให้เราลังเลนะครับ ก็เลยต้องบอกเพื่อนๆว่า เอางี้ละกัน เพื่อนๆลองวางแผนเองละกัน จะทำแบบผมก็ได้นะ ไม่ต้องเข้าหมดแต่แบ่งเข้านะครับ เพื่อที่จะไม่ได้เจ็บตัวมากถ้ามันโดนหลอก แต่ถ้าเกิดมันขึ้นไป moon เราก็ยังพอมีของบ้างนะครับ ก็เพื่อนๆลองวางแผนดูแล้วกันนะครับ โอเคครับ ก็ที่มาทำคลิปนี้ไม่มีอะไรนะ ก็จะมาบอกว่ามีการทยอยเข้าบ้างนะครับ แต่ไม่ได้ทั้งหมดนะ เพื่อนๆลองตัดสินใจดูนะครับ ส่วนใครยังไม่มี Exchange เล่นนะครับ สามารถสมัคร Exchange Bitget ได้เลยนะครับ คุณจะได้รับส่วนลดค่าธรรมเนียมไม่ว่าจะเป็น Trade Future หรือ Spot ตลอดชีวิตนะครับ มากกว่าการสมัครด้วยตัวเองนะครับ ลิงก์สมัครอยู่ที่คำอธิบายใต้คลิปนะครับ โอเคครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบายครับ
This could be us. So back to what I was saying. Could be us.
Say please.